ผมชอบที่มันสงบ ผมชอบที่เราจะได้ยินแต่เสียงลมหายใจตัวเอง ทุกครั้งที่ไปดำน้ำจะรู้สึกผ่อนคลาย เราได้ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติจริง ๆ ทุกครั้งที่ลงไปอยู่ใต้น้ำนะครับ เราจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลย ลืมปัญหา ลืมสิ่งอะไรที่เราคิดมากอยู่ตอนนั้น หรือว่าเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ ผมชื่อบาสครับ เป็นครูสอนดำน้ำนะครับ อยู่ที่ร้าน Dive A Lot แล้วก็เป็น brand manager ของ Nauticam Thailand นะครับ จริงๆ ผมดำน้ำมา ถ้าเอาตอนนี้เลยคือประมาณ 7,500 กว่า dive ถามว่าเบื่อไหมนะครับ เวลาที่เราดำน้ำมาเยอะขนาดนี้นะครับ นี่คือพูดจากใจเลยคือแบบไม่เคยเบื่อนะครับ ที่ไม่เคยเบื่อเพราะนะครับหนึ่งในทุกๆวันนะครับ สภาพแวดล้อมไม่เหมือนเดิม สิ่งมีชีวิตใต้น้ำนะครับไม่เคยอยู่ที่เดิม พอเราได้ลงไปทุกวันน่ะผมกลับยิ่งสนุกกับมันมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าอย่างสิ่งมีชีวิตบางประเภทเวลาที่เราพบเจอเนี่ยบางทีเขาอาจจะอยู่ในวัยเด็กเรามีโอกาสได้เห็นการเจริญเติบโตของเขา หลายๆคนที่ดำน้ำอยู่นะครับอาจจะแบบ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องลงจุดนี้อีกแล้ว ปีที่แล้วฉันก็มาจุดนี้อะไรเงี้ยคุณเชื่อผมได้เลยว่าทุกอย่างมันไม่เคยเหมือนเดิม ความคาดหวัง มาพร้อมกับความผิดหวังครับ บางครั้งนะครับการที่เราไปจดจ่อนะครับว่าจะต้องเจอปลาฉลามวาฬนะครับหรือว่าปลากระเบนลาหูต่างๆนะครับโดยที่เราลืมมองสิ่งรอบข้างนะครับบางทีมันก็เป็นการเสียโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในประเทศเราเองนะครับจริงๆเราต้องบอกว่าด้วยสภาพแวดล้อมใต้น้ำต่างๆนะครับ เรามีไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับมันอุดมสมบูรณ์มากจริงๆแล้วมันหลากหลายมากนะคืออย่างเมื่อก่อนเราต้องไปดูสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ตามต่างประเทศนะครับทุกวันนี้เราเจอในเมืองไทยหมดเลยนะครับเราเจอเกือบทุกอย่างมีแค่ไม่กี่อย่างที่แบบประเทศเราไม่มีนะครับแต่บางทีพอเราไปโฟกัสกับปลาใหญ่มากๆนะครับมันทำให้เราหลงลืมที่จะชื่นชมความสวยงามในสภาพแวดล้อมเช่นรีฟของอันดามันเหนือเงี้ยมันเคยติดอันดับโลกนะครับอันดับโลกแบบคนต่างชาติต้องบินมาเพื่อที่จะดำน้ำในประเทศของเรานะครับแต่เราพอเราไปโฟกัสที่ปลาใหญ่มันทำให้บางทีแล้วเราแบบเราแทบจะไม่เห็นเลยว่าเราดำลงไปเราเจอความสวยงามอะไรบ้าง เสน่ห์ของการถ่ายรูปใต้น้ำสำหรับผมผมว่า มันยากครับแล้วมันก็ท้าทายมากครับความท้าทายหนึ่งมันคือการฝืนกฎธรรมชาติถ้าเราศึกษาไปเราจะทราบว่ายิ่งลงไปลึกเท่าไหร่แสง ที่มีอยู่จะยิ่งหายไปเรื่อยๆพอแสงไม่มีมันทำให้เราไม่เห็นสีบางสีสีที่มีอุณหภูมิร้อนจะหายก่อนเช่นพวกสีแดงสีส้มอะไรพวกนี้จะหายหมดเลยอย่างที่เราอาจจะเคยสังเกตได้ว่าเวลาที่เราเห็นภาพถ่าย ใต้น้ำในหลายๆภาพที่เราเคยเห็นจะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยเพราะในส่วนที่ลึกเกิน 40 เมตรไปแล้วอะสีที่เหลืออยู่จะเหลือแค่2สีคือสีน้ำเงินกับสีม่วง ความแพงอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดครับนะครับจริงๆถ้าถามผมว่า อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับตัวเรานั่นคือคำตอบครับคนทุกคนมีจุดประสงค์ในการใช้อุปกรณ์แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอุปกรณ์แพงไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่ว่าในเวลาที่เราใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานนะครับเราจะสามารถตอบสนองจินตนาการนะครับของเราในการถ่ายภาพได้ดีมากขึ้น จริงๆต้องบอกว่าเราต้องถ่ายรูปให้สนุกก่อนครับเราต้องถ่ายรูปให้มีความสุขครับ ผมว่ามันไม่มีรูปใครสวยกว่าใครครับทุกคนถ่ายรูปได้เหมือนกันทุกคนชอบรูปไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอารูปตัวเองไปเปรียบเทียบกับรูปคนอื่นจนเราถ่ายรูปแล้วไม่มีความสุขครับในทางทฤษฎีมันสามารถพัฒนาได้ครับคือทุกคนก็เริ่มต้นมาจาก พื้นฐานเดียวกัน เพราะว่าการถ่ายรูปใต้น้ำมันแตกต่างจากการถ่ายรูปบนบกเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่ามันเหมือนมันเป็นอาชีพนะจริงๆแล้วอย่างในตามต่างประเทศเงี้ยมันมี อาชีพคนที่เขารับถ่ายรูปแล้วก็ได้เงินกลับมาอย่างผมเองผมรู้สึกว่าการให้รูปถ่ายกับคนที่เขามาดำน้ำกับเราเงี้ยมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ผมยินดีอยากจะให้ทุกคนมีรูปสวยๆกลับบ้านไปนะครับมันเหมือนการที่เราได้ให้รูปเขาไปแล้วเขามีความสุขอะตัวเราเองเราก็มีความสุขด้วยจริงๆเคยมีแบบชาวต่างชาติที่เขาเคยมาดำน้ำแล้วเจอผมอะไรเงี้ยเขาถามผมว่าแบบเขาต้องซื้อภาพผมในด้วยจำนวนเงินกี่บาทเนี่ยผมก็ได้จะตอบเขาไปว่าแบบ just give me a big smile เขาแค่ยิ้มมีความสุขกับรูปที่ผมให้ไปผมก็มีความสุขด้วยแล้วครับ การประกวดภาพถ่ายผมว่ามันคงเป็นอารมณ์แบบการแข่งขันที่ไม่ได้มี เรื่องของ สถิติเข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่เหมือนคนวิ่งเข้าเส้นชัยเร็วที่สุดแล้วชนะนึกออกไหมมันเป็นเรื่องของ ศิลปะคือเมื่อก่อนเวลาที่ส่งภาพประกวดนะครับส่งเพื่อนะครับแค่แบบรู้สึกว่า 1 อยากร่วมกิจกรรม 2 อยากวัด พื้นฐานตัวเองว่าเราอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วทุกครั้งที่เราประกวดเราก็จะได้ข้อคิดของกรรมการนะครับกลับมาปรับปรุงนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ ให้สามารถถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวความคิดใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลา